อ้าวตอนนี้นะครับก็มาเจอรถจักรยานของพี่ครีมนะเป็นลายอะไรเนี่ยเป็นลายการ์ตูนโดเรมอนนะครับโอ้โหเดี๋ยวน้องภูมิจะลองปั่นของพี่ครีมให้ดูว่าปั่นได้หรือเปล่านะครับ ลองออกมาดิ โอ้ยของพี่ครีมนี่ล้อสีเหลืองเลยนะครับ ลองดูดิ
เอา ฟังของนี้
ลองดิของพี่ครีมปั่นได้เปล่า เฮ้ย ที่ปั่นมันอยู่ข้างหลังเหมือนเราไง น้องภูมิงงครับนึกว่าอยู่ข้างหน้านี่ เฮ้ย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 เบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย โอ้ย เดี๋ยวเอ้าตอนนี้ยืมรถพี่ครีมไปปั่นก่อนครับโอ้โห
ยังไม่เปลี่ยนอ่ะ
ฮะ
ยังไม่เปลี่ยน
พี่ครีมยังไม่ตื่นนะครับต้องภูมิเอารถมาปั่นก่อนนะครับนี่ ลายโดเรมอนล้อสีเหลืองนะครับ สีฟ้าเท่เลยนะครับ คันนี้ปั่นได้ไหม ลองดิ ดูทางด้วยสิครับโอ้อย่าปั่นเร็วเกินดิ ไปเลยจะเอาให้ปู่ดูไหม คันนี้ มาดูรถข้างๆก่อนคันนี้นะครับโอ้คันนี้นี่เป็นแบบว่ามีเบรกแล้วนะครับแล้วก็มีกิ้งกิ้งด้วยนะคันนี้ นี่ มีเบรกสองข้างนะครับ ตรงล้อนี่เป็นล้อแม็กสีเหลืองนะครับยางสีฟ้า ลายโดเรมอนนะครับนี่ ตรงนี้มีที่วางโซ่ไว้นะครับแล้วก็มีล้อประคองนะครับนี่เลยสามารถ ซ้อนหลังได้ด้วยนะครับนี่คันนี้ โอ้ ไปน้องภูมิลองไป
ไม่บ้านะ
โอ้โหดูครับ บีบแตรซะด้วยคันนี้กดกิ่งซะด้วยครับ อะไรอะ แมงอีนูนเหรอ โอ้เจอแมงอีนูนครับแต่ตายไปแล้วตัวนี้ครับตายไปแล้วคอขาดไปแล้วไป รู้สึกว่าคันนี้จะปั่นคล่องกว่าจักรยานตัวเองอีกนะครับ โอ้โหดูทางด้วยนะปั่นนะ อาจจะเป็นเพราะขนาดที่เล็กกว่าคันนั้นนิดนึง น้องภูมิก็เลยปั่นคล่องกว่าจักรยานตัวเองอีกนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวต้องจอดดูรถก่อนนะ หยุดก่อนนะ
จ๋าไม่มีตรงหัวว่ามี
ไม่มีก็ออกมา เอาไป อันนี้ไม่ต้องกำเวลาเราจะหยุดรถเราค่อยกำเบรก ตัวเนี้ย
ตอนนั้นไม่มาเบรก
ตัวนี้มันเป็นตัวหยุดรถ ถ้าเราไม่หยุดเราไม่ต้องไปกำ ถ้ากำมันก็จะหยุดดิ โอ้ โบคันนี้ปั่นคล่องเลยอะ ของพี่ครีม
เอาตังค์พี่ปู ตังอ่ะ
อ้าวลองบอกเองดิ
ขอตังค์หน่อย ขอตังค์
นู่นไปบอกไกลๆนู่นไม่ได้ยินหรอก อ้าวจอด กำเบรกสิห้ามมาตีลง
ตังค์หน่อย ตังค์